สวัสดีค่ะ หวานจากร้าน angkee นะคะ วันนี้หวานมีขนมไหว้พระจันทร์ที่ทำใหม่ๆเลยนะคะ ในปี 2565 นี้นะคะ ทุเรียนกวนของเรามีเม็ดแตงเม็ดกระจี้อยู่ในไส้ด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเม็ดแตงเราก็ใส่แบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ไข่เค็มเต็มฟองใหม่ๆเลย ส่วนวิดีโอที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่นี่จะเป็นการทำเปลือกของเรานะคะ การทำเปลือกของเราเนี่ยเป็นทำใหม่ๆ แล้วก็ทำเป็นขนมอบเสร็จเลยก็คือทำใหม่ๆ ไม่มีการทำทิ้งไว้เลยนะคะลูกค้า ตรงนี้เราทำเองทุกขั้นตอนค่ะสำหรับการทำเปลือกตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ช่างที่ชำนาญงานฝีมือนะคะชำนาญในการทำขนม แล้วก็พอเวลาเราปั้นออกมาเป็นลูกๆเนี่ยเป็นลายของขนมเนี่ยที่เราเคาะออกมาเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ เป็นขนมที่มีลายสวยงามชัดเจน แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ เราก็แนะนำว่าขนมไหว้พระจันทร์ของเราก็เป็นของฝากของขวัญก็เป็นของที่ได้รับความนิยมนะคะ ของร้านเราปีนี้ขายอยู่ที่ราคา 95 บาทสำหรับทุเรียนหมอนทองไข่เค็มนะคะ ด้านนี้ค่ะกำลังปั้นเลยนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ทำใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ ตลอดนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในการสั่งซื้อขนมของเรานะคะ ก็สามารถสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเราเอง หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใน Shopee Line My Shop หรือว่าจะใน Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ข้างใต้วิดีโอให้ค่ะสำหรับด้านนี้จะเป็นการปั๊มเป็นจุดสีแดงนะคะ หมายความว่ามีไข่เค็มด้วยชิ้นนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ